คุณเคยสงสัยไหมว่าเปลวเทียนบนกระทงที่ลอยไปตามสายน้ำในคืนวันเพ็ญแท้จริงแล้วกำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับเรา จุดเริ่มต้นของประเพณีนี้ย้อนกลับไปไกลกว่าที่เราคิด คือพิธีของพราหมณ์ เพื่อบูชาพระแม่คงคา เทพีแห่งสายน้ำ ผู้มอบชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ เป็นการแสดงความขอบคุณต่อแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตมาตลอดทั้งปี แต่ความหมายของกระทงไม่ได้มีเพียงมิติเดียว ในทางพุทธศาสนายังเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนัมมทาที และเมื่อเวลาผ่านไป ความเชื่อได้หลอมรวมกัน กลายเป็นการขอขมาต่อสายน้ำที่เราอาจเคยล่วงเกิน และที่สำคัญคือการลอยเอาความทุกโศก โรคภัย และสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ไหลไปกับกระทง ดังนั้นกระทงในมือคุณจึงไม่ใช่แค่กระทง แต่คือสัญลักษณ์ของการขอบคุณ การขอขมา และการเริ่มต้นใหม่ แล้วมามูให้รู้ในคลิปหน้า กดติดตาม Mutellu ไว้เลยนะคะ